ทุกคน,น,นตอนนี้เราัมาหอดหาดเพอพิธีเียกเกินะครัเพอก็มีถวยเจ็ดพันถวยสิบเลยแต่เราเด็ยกยไ้แมีเศษมีข้าวหละกเศเล็กทุกคน,นเ้นเล็กก็คือเส้นเพอตอนนี้นหอดหานเพอพิธีเดินเร็ว,วเศษเพอนาดแันฟุบเหมองโตหานเราทีนคุอยู่ระวังบางคู่นี่แหละเนาะลูกค้าละลายลายเลยน,น,นี่ก็จะเป็นอ่า เป็นอันเพอเอส้นมีเส้นมีฟ้าตัวนี้แหละเราอยู่ติดกระทางเลยเนะี่ยนี่ก็จะเป็นเพอแล้วอู้อนากินนะทุกคนใส่หมกอกใส่เอ่อหมูชิ้นเลยกันโกชิ้นนะทุกคนสะเพมากินไรเสือแล้วแต่ว่าบมเคยมารีวีวหันแล้วจัก๊กแผอเนาะเนี่ยเรากะขายอันนี้ก็จะเป็น มีเส้นเส้นอ่ะยังก่อนนี่ลืมแลยหุ้นเส้นหุ้นเส้นแล้วก็มีเส้นหมี่เนาะทุกคนแล้เส้นเล็กภาษาไทยขขเขาแล้วก็เส้นข้าวเปียกเนาะมีเบิร์ลูกค้าเราไลน์ลายเลยลูกค้าเราโบกให้ขาดเรามีโต๊ะให้หนังกินอีกขานาดแล้วก็ใส่มกเกาะบนี้นะหิ้งเขาหน้าหา่านเรา สูตรเราเห็ดเอกเนาะเออหรือว่าเราเอามาแต่ไทยบ่เออหร <Okay. S 1> ือว่าเราไปเห็ดเบี้ยกอยู่ไทยเห็นไหมเนาะเราใส่น้ำซุปเราหัวอหวอมนะทุกคนเคยผ่านมากกับแบบติดใจน้ำซุปละสกี้เอกยเราขายอยู่บ้านหมงไข่เลยนี่เรามาขายอยู่พี่ถ 7, ัถว 7, ถว 40, ่วเจ็ิพันเนาะมีถั่วเจจิถั่วซีเแล้วเตะห้ามานี่ก็จะมีผักบุง้งแล้วก็ถั่วงอกเสิ่ง น่ากินวะน่ะน้องสาวยังไม่เคยกินจักเถื่อเพน่กงาก็จะมาลองชิมเลยนะคุณเรามีโต๊ะให้หนั่งพักนี่เนาะบุดาแบบมากินไช้ทุง่งนางได้เนี่ยแล้วก็มีตุกปลุกเนาะทุกคนมีน้ำตาลแล้วก็พริกอันนี้เนาะหอมเลยน้ำซุปแล้วเนาะเสร็ชิมน้ำซุปก่อนจะปรุงเดยเพราะว่าน้ำซุปเราเ,เสร็จเลย แบบเราเอาสูตรนี่มาจากไทยเนาะทุกคนเราไปขายอยู่ไทยที่นี่เราก็เลยมาเห็ดยูบ้านแล้วเนาะมาเห็ดยูบ้านแล้วก็มาเห็ดเพอร์ขายกับเป็นอีกอเป็นอีกกากรก๋วยเตี๋ยวหั่นหนึ่งทีทีเซ็เนาะเจเปย์ิดใจ,จเจเปไม่จะมาสื่อนอาหารเราน้ำซุปรับแบบต้องปรุงเลยนะทุกคนแบบพอดีแล้วน้ำซุปล้วนะ่ะปรุงแต่ผิดน้ำตาลพอ เด็กกูแม่พี่นอตอนนี้ฮะกะกะกำลังกะตะกีๆๆ้พวกะเนาะนี่ทุกคนเราจะมีหมูกรอบเพราะว่าเราเอาสูตรมาจากไทยแล้วก็มาหิบุบะเนาเนาะทุกคน<ม>ลูกค้าเราหลายหลายลูกค้าแล้วนะแบบเมื่อหนึ่งวันเราสิบปีหลังกะคำเด็กเนี่ยคำเติมเนาะวันเราสิบปีหล,ลังน้ำซุปเราเสพนะ เฉพาะติดใจจะนำซุปเราโอ้ยเพลงเขาแล้วมันยาบเราได้เพลงติดลิเกซิตจะเละเราเลยติดดำมันเล้วบ่ได้ลงคือเขาหอมน้ำซุปเราแต่เฮาบัวาม่าทำสูตรเราได้โนทุกคน พอเป็นสูตรแบบก็เจ้าเองนะเราก็ทำบ่ได้เนาะกระเจ้าก็จะมีพักกินกับเนาะบูะได้ที่แบบต้องการกะปิหรือว่าพริกก็มีเนาะกระเจ้าใส่ปรุงแบบโปรตุกษายด้วยน้ำปลาพอดีแล้วใส่ตะพริกกับน,น้ำตาลพอสมเสียงเดืดเสียงห่านเราหนี่แคมทางเลยเนะาะบำรุงภูมิเราทุกคน ผู้ใดยังผ่านมายังบ่ได้ซิมก็สามารถมาซิมกันได้เนาะเพราะว่าร้านเราแซ่บๆนะที่ท่านเวียดเนาะที่เพิ่นกสร้างนี่นทนะผู้ใดจําทางได้กะมาได้บ้านเราจะมีต้นดอกไม้เขมก็จะมีใส่สดซอเพมักสนมีพยังมันมันมัน มันปฏิกัน,น,นสใส่น้ำสมเพิ่นฮ็ตเพิ่นปรุง,งนัลดสมเพิ่นงยังซีมนะทุกคนอเพิซีมส,ส,สะกดเสกเสยนฟิเรณาเองเด้อทุกคนเลย เป็นอะไรเสียบปะเสียบกว่าทุกขั้นที่กินผ่านมาปะน่าติดใจจั้งมาสิมาฮอดบางภูมินะทุกคนอยากกินเผยดูนะฮอดบางภูมิสัตว์ปุ๊บเลยยังบริเวณจะเผื่อนี่ค่ะท่านี่ได้แล้วคือเราเปิดตะเหงเลยยังบด้เวณตอนมาเห็นอยู่บ่กโบเห็นแต่ว่าเรายังบริเวณเราก็ไปเห็นงานอยู่ไทยเห็นแล้วก็มาเปิดที่บ้านเขาเสียบอยู่เนาะแบบเขาเป็นดอกปูงยังหลายนั่นเนาะตยมีกะปิมีกะปิว่าปะมีกะปิ พักก่อนปหาสิกินอิ่ดดวยนะทุกคนคนน้ำตาลมน้ำลายไหลเลยกินไหนมันเซบสดดกว่ปนาไหลจน้ำลายไหลก็ใช่สดแบบเป็นจะเสนี่มือแบบสันๆนะทุกคนสันนี้สันนิ้วเขเราได้กินเขาคือยังขนใตะเกียบมาเป็นนะเวิร์ค่ะ เห็ไหมเสียบลายเราก็เริ่มปรุงแล้วกติจะบักพริกเน,นี่ยจะเผ็ดอยู่แล้วนะบักพริกค่ะักพริกเราจะโบเมนบักพริกปนแบบแบบปนแบบแห้งๆเนาะนี่จะใส่แบบว่าพริกเผาเนาะทุกคนให้มันแบบมีดำๆให้มันแบบมีแบบคล้ายๆิกเผาเลย อีพอเราหมักกินได้เจ้านี่นะเพิเจ้าได้เราก็ไปกินล้วกินแต่เจ้านี่ซื้อเป็น,น้นาไปก็ได้ได้ใช่บหมฮะื้อนามแล้วก็ให้หนามัากหลายหนึ่ง 5, หาพันเขาไปเฮ็ดเพิรอดเองนะเขาซือแบบเป็นนามไปนะเอา้นาวแล้วเขาก็ไปใส่แบบไปใส่สินเองเขานะใส่ลูกสิ้นเองเขาค่ะได้ แล้วก็ะคายหันเราจะใส่ซอสซอสพริกตาเรืออยู่เคมทางบรรยากาศดีดีนะทุกคนเคมทางกินเคมทางชาดื่มเส็บบอ, <พา S 1> อเส็บน้องสาวว่าเสยบนะเสยบแลยทุกคน ก็มีหลายอย่างเลยเนาะผักอะไราเนี่ยผักกระลัมก็มีแล้วก็อันนี้ผักอีงังนี่นะพักอี่างโตเต็มีเบิร์ตทุกอย่างมาเลยปกติจะมีแบบขาตังกลงแต่ว่าเมื่อนี้บริอาม,มาเาบริเตรียมมาจะว่าออกจะเฮือนก็นมาลดเมื่อนี้จะกินเขานอกบ้านกินพเพลอ,อมสม ส่งข้อให้ก็สองข้อแรงกค่พอลงนี่ป่าปิดนี่หมหันเรานหน่ยเลยเสียบเนาะตรงเราเอาสูตรมาแต่ไทยเดีผิดอยู่ไทยใครบ้านเราตะเกียบก็บมีนะทุกคนตะเกียบซ่อมบวงมีเบิทุกอย่างแล้วหันเราสะอาดสะอาดดีได้หันเราเราสะอาดสะอาด โบยใหญ่แต่ก็สกเสพหันแล้วเสวโอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็กินเพออินที่รับเอยแล้วสีจ่ายเงินเนาะตอนนี้เ่าสีจ่ายเงินค่าเพอเผอเจ็ดพันเนาะวันที่สิบปค่ะดีสีจ่ายค่าเพอทุกคนถ้าี่อนคิปอย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามกดชอบให้วาา่าเอมิดเอร์เพื่อจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะทุกคน เรียบร้อยแล้วใจค่ะเพอน้องสาวกินบวชยังยังอยู่ค่ะกินบะมีเบิดอเอาอิ่มเดี๋ยวเรียบร้อยปิดคืนแล้วนะทุกคนหันมาตั้งบะหมี่หัวกระทะน้องสาวใจงงเดี๋ยวสิไปรีวิวอ่าหานมุขถ่านาะงเขาจะจะให้รีวิวนะทุกคน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากห้างแล้วไปทีเรียบร้อยๆอินไปที่เรืร่อยแล้วงานนะเช้าครับทุกคนเอาสิเดินทางต่อต่อจากหมอกอ,อืน่นเนาะทุกคนโอเคเนาะถ้าแพ้ก็กขอจบคลิปเพียงเท่านี้คันถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครกับาชมพายว่าสาวเราหน้าใหมเด้อเจ้ได้มีกำลับบงใจคลิปขอตัวลาไปก่อนพอ,อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย